สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BK Auto Garage ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์รถยนต์เครื่องบินรบและระบบป้องกันตัวรุ่นใหม่ๆที่นี่เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับอาวุธสุดล้ำจากทั่วโลก และวันนี้เราจะมารีวิวขีปนาวุธอันทรงพลังในปี 2025 ที่หลายประเทศกำลังให้ความสนใจ นั่นคือ Harpoon C‑802A ESSM Missile Harpoon C‑802A ESSM เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีระหว่างขีปนาวุธ Harpoon ที่มีชื่อเสียงจากสหรัฐอเมริกา กับ C‑802A จากจีนและพัฒนาเพิ่มเติมร่วมกับคุณสมบัติแบบ ESSM หรือ Evolved Sea Sparrow Missile ทำให้มันกลายเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีศักยภาพสูง ทั้งในแง่ของระยะยิงความแม่นยำและระบบนำวิถีแบบทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานบนเรือรบ เรือฟริเกตและระบบยิงจากพื้นสู่ทะเลโดยจุดเด่นหลักคือความสามารถในการเข้าถึงเป้าหมายได้ในระยะไกล โดยมีระยะยิงมากกว่า 220 กิโลเมตร ในขณะที่ยังสามารถปรับเปลี่ยนวิถีในช่วงสุดท้ายได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อตอบสนองต่อการเคลื่อนที่ของเรือเป้าหมาย การใช้ระบบนำวิถีแบบ Active Radar Homing ทำให้มันสามารถตรวจจับติดตามและโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศไม่ดีหรือมีสัญญาณรบกวน ในรุ่น C‑802A ESSM ปี 2025 นี้ได้เพิ่มระบบขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี Turbojet Engine รุ่นใหม่ซึ่งช่วยให้การทำงานของขีปนาวุธมีความเสถียรและมีแรงขับเคลื่อนมากขึ้น ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนัด 0.9 ถึง 1.2 ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและรูปแบบการยิง ขณะเดียวกันน้ำหนักของตัวขีปนาวุธก็ยังถูกควบคุมให้อยู่ในระดับที่สามารถใช้งานกับแท่นยิงมาตรฐานของ NATO ได้เช่นเดิมทำให้สามารถติดตั้งบนเรือหลายรุ่นได้โดยไม่ต้องปรับปรุงระบบมาก หัวรบของ C‑802A ESSM เป็นหัวรบแรงระเบิดแรงสูง P ขนาดประมาณ 165 กิโลกรัมเพียงพอในการสร้างความเสียหายร้ายแรงแก่เรือขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรือฟริเกตเรือพิฆาตหรือเรือบรรทุกอาวุธระบบนำทางแบบ INS บวก GPS ที่เสริมด้วย Active Radar ในระยะใกล้ช่วยให้มันสามารถหลีกเลี่ยงระบบป้องกันตนเองของเรือเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงสามารถเลี่ยงเรดาร์ด้วยวิธีบินระดับต่ำเหนือผิวน้ำ Sea Skimming ตลอดการเดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบรบที่ซับซ้อนได้ เช่น Combat Management System รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบของจีนอเมริกาหรือยุโรปโดยรุ่น 2025 ยังมีการเปิดให้ปรับแต่งซอฟต์แวร์การนำวิถีเพิ่มเติมในกรณีที่ต้องการให้รองรับเงื่อนไขพิเศษ เช่นโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่เป็นกลุ่ม หรือเป้าหมายในสภาพแวดล้อมสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ซั บซ้อน ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Harpoon C802A ESSM เป็นขีปนาวุธที่เน้นความคุ้มค่า ใช้งานง่ายบำรุงรักษาต่ำและสามารถใช้ได้กับระบบยิงหลากหลายแบบ ทั้งจากเรือหรือจากแท่นยิงบนฝั่ง หนึ่งในจุดที่หลายประเทศให้ความสนใจคือความสามารถในการอัปเกรดตัวเองให้รองรับระบบ AI ในอนาคตทั้งในแง่การประเมินเป้าหมายการคาดการณ์การเคลื่อนที่และการตัดสินใจเลือกเส้นทางโจมตีที่ปลอดภัยและแม่นยำที่สุด ประเทศที่มีแนวโน้มจะใช้งานขีปนาวุธรุ่นนี้ ได้แก่ไทย อินโดนีเซีย ปากีสถาน และอียิปต์เนื่องจากต้องการระบบอาวุธที่ทันสมัยแต่ยังคงใช้งานร่วมกับอาวุธที่มีอยู่แล้วได้โดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนระบบมาก ในบางกรณี C802A ESSM ยังสามารถยิงจากแท่นยิงเดิมของ Harpoon ได้เลยหลังจากอัปเกรดซอฟต์แวร์ ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนระบบโดยรวม ในแง่ยุทธศาสตร์ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่มีความสามารถในการยับยั้ง Deterrent สูงเนื่องจากสามารถโจมตีเป้าหมายได้ตั้งแต่ระยะไกล โดยไม่ต้องเข้าใกล้ศัตรูและการบินระดับต่ำยังช่วยให้เลี่ยงเรดาร์และระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงถือเป็นอาวุธที่ทรงพลังในการปกป้องอาณาเขตทางทะเล โดยรวม Harpoon C802A ESSM รุ่นปี 2025 คือการพัฒนาที่ผสมผสานความสามารถของขีปนาวุธจากตะวันตกและตะวันออกอย่างลงตัว มีความแม่นยำสูงระยะยิงไกลต้านทานระบบรบกวนได้ดีและสามารถปรับตัวให้เข้ากับระบบที่หลากหลายได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะสำหรับกองทัพเรือในยุคใหม่ที่ต้องการอาวุธที่มีความคล่องตัว ปรับแต่งได้และมีศักยภาพในการโจมตีเชิงรุก